จิตตารัมมณกถา ว่าด้วยญาณมีจิตเป็นอารมณ์ หนึ่งพันหกสิบห้า สกาวาทีถามว่า ความรู้ในการกำหนดรู้ใจผู้อื่น เจโตปริยญาณ มีจิตเป็นอารมณ์เท่านั้น ไม่มีธรรมอื่นเป็นอารมณ์หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า มีบางคน เมื่อจิตมีราคะ ก็รู้ชัดว่าจิตมีราคะมิใช่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีกล่าวว่า หากว่ามีบางคน เมื่อจิตมีราคะ ก็รู้ชัดว่าจิตมีราคะ ก็ต้องไม่กล่าวว่า ความรู้ในการกำหนดรู้ใจผู้อื่น มีจิตเป็นอารมณ์เท่านั้น ไม่มีธรรมอื่นเป็นอารมณ์ สกาวาทีถามว่า มีบางคน เมื่อจิตปราศจากราคะ ก็รู้ชัดว่าจิตปราศจากราคะ ละถึง เมื่อจิตมีโทสะ ละถึง เมื่อจิตปราศจากโทสะ เมื่อจิตมีโมหะ เมื่อจิตปราศจากโมหะ เมื่อจิตหดหู่ เมื่อจิตกวัดแกว่ง เมื่อจิตใหญ่ เมื่อจิตไม่ใหญ่ เมื่อจิตมีจิตอื่นยิ่งกว่า เมื่อจิตไม่มีจิตอื่นยิ่งกว่า เมื่อจิตเป็นสมาธิ เมื่อจิตไม่เป็นสมาธิ เมื่อจิตหลุดพ้น ละถึง เมื่อจิตยังไม่หลุดพ้น ก็รู้ชัดว่าจิตยังไม่หลุดพ้น มิใช่หรือ ปรวาทีตอบว่า ถูกแล้ว สกวาทีถามว่า หากว่ามีบางคน เมื่อจิตยังไม่หลุดพ้น ก็รู้ชัดว่า จิตยังไม่หลุดพ้น ก็ต้องไม่กล่าวว่า ความรู้ในการกำหนดรู้ใจผู้อื่น มีจิตเป็นอารมณ์เท่านั้น ไม่มีธรรมอื่นเป็นอารมณ์